เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ เชย กัลยาณมิตร เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ มีนามเดิมว่าเชย เกิดเมื่อปีกุน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหก เป็นบุตรพระยามหาอมาตยาธิบดี ชื่น กัลยาณมิตร เริ่มเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็ก มีบรรดาศักดิ์เป็น นายรองพิจิตรสรรพการ จ่าเร่งงานลัดรุด พระยาศรีสุริยราชวรานุวัตร และพระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ ตามลำดับ วันที่ สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานสัญญาบัตร เลื่อนพระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ เป็นเจ้าพระยา มีราชทินนามว่า เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ รงศักดินาหนึ่งหมื่น ต่อมาเมื่อวันที่ สาม เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สถาปนาเป็นเจ้าพระยาหิรัญบัฏ มีราชทินนามว่า เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ ดำรงศักดินาหนึ่งหมื่น ยี่สิบ มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งให้พระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ เชย กัลยาณมิตร ข้าหลวงเทศาภิบาล มณฑลพิษณุโลก ขึ้นมารับราชการตำแหน่งข้าหลวงใหญ่มณฑลพายัพ เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ได้ปฏิรูปการปกครอง การศึกษา การแพทย์ การคมนาคม จนมณฑลพายัพไปสู่ความทันสมัย เมื่อพ้นจากตำแหน่งข้าหลวงใหญ่แห่งมณฑลพายัพแล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จนกระทั่งกราบบังคมทูลลาออกจากราชการในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า บุตรธิดาของท่านได้แก่ พระยากัลยาณวัฒน์วิศิษฏ์ เชียร กัลยาณมิตร และหม่อมชื้น ประวิตร ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าประวิตรวัฒโนดม กรมหลวงปราจีนกิติบดีเป็นต้น เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิษฐศักดิ์ ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สิริอายุ แปดสิบ ปี